สวัสดีครับ มาเว้นวรรค หนึ่งวันนะครับเพราะอาจารย์ไปทำบุญมาครับท่านสมาชิกนะ เสียดายมากนะครับนะกลับหัวไปนะครับเล็งเก้าห้าแต่ แต่ครั้งแรกเลยครับออกเก้าออกหกห้านะครับนะหกห้าเสียดายนะครับชุดเดียวก็เสียวได้ กลับไปเสียดายนะครับผิดก็คือผิดเนี่ยโอ้โห นะกลับน่าจะเป็นเก้าห้าท่านจะมามีเคทั้งช่องเลยนะครับเก้าห้านะ นี่ตัวนี้ไม่เข้าผิดทั้งสองจริงๆเลยผิดนะครับเวลาจริงๆมันผิดย้อนหลังโอ้ยแม่นเหลือเกินเวลาจริงๆมันผิดนะครับสูตรก็ให้ไปเนี่ยสูตรมันก็ผิดงวดนี้ถ้าไม่ผิดซ้ำนะครับมันก็ รู้สึกว่าจะได้ตัวเก่านะสมาชิกท่านท่านทำดู ดูไว้ก่อนนะครับนะ ถ้ายืดเป็นตัวหนึ่งเป็นห้านะถ้าเอาสองตัวไม่ผิดนะดูดูทำตามงวดนี้ดูนะครับนะเรียงเบอร์ได้มาแล้วเนี่ยใครยังไม่มีเรียงเบอร์ครับนี่นี่ พบกันหลังหวยออกหนึ่งวันนะครับเพราะอาจารย์เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้ หวยลาวเลยลงไม่ทันเลย <laughs> หวยลาวเข้าตัวเน้นๆนะสี่หกหกสี่นะศุกร์ที่แล้วนะครับเต็มๆนะแล้วก็วันพุธให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งวันนี้เขียนไม่ทันนะครับมาข้ามไปแล้วครับนะท่านจะพิขอโทษขออภัยด้วยแต่ทางไลน์ให้ไปแล้วนะครับทางไลน์ให้ไปแล้วให้ตั้งแต่อาจารย์นั่งรถมานะครับให้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางไลน์นะ หวยลาวก็เด่นสี่กับเจ็ดนะครับนะสี่กับเจ็ดวันนี้นะครับไม่ได้เขียนไม่ทันแล้ว นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าตัวตัวงวดแล้วได้สี่เนี่ย มาแน่ มาแน่นู่นไปอยู่หลักพันเนี่ยแรงจัด <laughs> มาแน่มาอยู่นี่เก้ากับสี่อยู่หลักนู่น อยู่หลักแสน ละสี่อยู่หลักพันเก้าอยู่หลักหมื่นนู่นโอ้ นะครับถ้าออกมาอย่างนี้ก็ ไม่ถูกดีถ้ามาสี่กับเก้านะครับ ไม่ถูกดีนะครับนะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับนะเผื่อมันเดินต่อนะ ถ้าเอาสองตัวยืดไปหนึ่งตัวหรือถอยแต้มมาเป็นตัวเขียได้ครับสามสี่ห้าอย่างเงี้ยนะครับต้องต้องปรับสูตรแบบจูนให้มันจนเข้านะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะครับนะ เก้า เก้าบวกแปดก็ได้เจ็ด เจ็ดบวก นี่ทำสูตรนี้เลยนะได้ทำตัวนี้เก้า เก้า บวกแปดได้เจ็ดเจ็ดบวกแปดได้ห้า ห้า บวกแปดได้สามสามบวกศูนย์ได้สาม สาม บวกศูนย์ก็ได้สามสามบวกสองได้ห้าห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกแปดก็ได้ศูนย์บวกสี่คงที่นะครับ ได้ตัวเก่าถ้าจะพลิกเอาสี่กับห้ากันแล้วกันนะงวดนี้นะครับนี่ไอตัวนี้ เอาเป็นสี่เป็นห้ากันแล้วกันนะครับ นะสี่กับห้าเอาสองตัวมาตัวดีกว่าเดินอย่างนี้เลยนะถ้าจะพลิกนะอันนี้ผิดไปแล้ว อันนี้ก็ผิดไปแล้วโอ้โหบอกแล้วอาจารย์ไม่ชอบเลยเก้าตัวนี้ชอบศูนย์กับห้าหลักหน่วยนะครับสามศูนย์อีกศูนย์หนึ่งได้เก้าอีกศูนย์หนึ่งได้ห้าอีกศูนย์ได้ศูนย์ กลายไปได้ศูนย์ได้ห้าได้เข้านะครับวันนี้ศูนย์ไอ้ที่ได้ห้างวดที่แล้วนะครับงวดนี้นะครับนะ อาจารย์ก็ทำไว้ให้อยู่นะต้นๆนี่ไอชุดว่าสิบหกชุดอ่ะ สิบหกชุดยิงให้นะครับยิงให้เนี่ย ยิงให้รู้สึกว่าจะยิงให้ไปนะ สิบหกชุดยิงไปนะครับยิงให้ นี่ไง สิบหกชุดยิงยิงไปชุดยิงรู้สึกว่าจะยิงให้นะครับ เอออยู่ไหนเนี่ย ยิงให้ท่านจะมาชิกนะสิบหกชุดอ่ะ สิบหกชุดนี่ไง จะไปเลงเก้าห้าอยู่นี่นี่ไง นี่ เลงเลงเลงหนึ่งเลงเก้าไงไม่ได้เลงหกห้าไงมันออกตัวนี้นี่ มันออกตัวกลายเป็นตัวไม่ได้เลงนะครับท่านจะมาชิกนะ หกมีแต่หนีบเอ็นดับไม่อยู่นี่นี่หกมันมาตัวนี้ไปนะครับสิบหกชุดนี่ไงงวดที่แล้วเป็นอย่างนี้ นะครับ งวดนี้สิบหกชุดนะครับนะที่ท่านทำหาชุดนี้นะไอ้ของชุดนี้นะครับนี่ ที่ให้ครั้งแรกเลยเนี่ยต้นๆนะครับ ให้ต้นๆนี่ ให้ต้นๆนะครับนี่ นี่ ให้ต้นๆเลย นะครับนี่หกห้าไอ้ชุดนี้ก็มีนะชุดนี้ก็มีนะครับ นี่อุตส่าห์ทำไว้แล้วนี่ทำไว้แล้วนี่แต่ไปเล็งเก้าห้า ทำไว้แล้วเนี่ยไม่ได้ให้ไม่ได้มาคำนวณอีกเลยนี่ไม่ได้มาทวนอีกเลยชุดนี้ทำนี่ชุดนี้นะครับให้ให้ ให้แล้วไม่เจอเลยนะครับนะไอ้ชุดนี้นะครับมาหลงชุดนี้นี่นี่มาหลงชุดใหม่นี่ไอ้เก้านี่ <laughs> ลอยตัวนี้หลักหน่วยไม่เคยผิดเวลาถึงเราผิดเลยเห็นไหมเวลาเราจะมันผิดเลยท่านจะพลิก เดี๋ยวเอาสิบหกชุดนะสิบหกชุดชุดนี้นะครับชุดที่ถามหาเยอะชุดนี้เดี๋ยวอาจารย์ทำให้นะครับชุดนี้นะ อ่ามาดูว่ามันได้อะไรวันนี้ ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะเอาไปไหนแล้ว แวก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  เมื่อแล้วนี่ทำต้นๆเลยนี่นี่ได้หกกับแปดอาจารย์บอกไอ้ชนอีกศูนย์หนึ่งมันได้หกตัวเดียว เออได้หกกับแปดหลักสิบเนี่ยถ้าใครติดตามแรกๆเห็นนะครับสูตรก็บอกไปแล้วนี่ ได้หกกับแปดนะครับ วันนี้ <coughs> เมื่อแล้วหกกับแปด <coughs> วันนี้มันได้อะไร <coughs> หายไปไหนแล้วตอนจะยึก ไอ้หกกับแปดเมื่อนี้ได้อะไรเอ่ย เมื่อแล้วได้หกกับแปดนะหลักสิบ นี่งวดนี้ได้ตัวนี้ครับต่อต่อจากใบนี้นะ เออต่อจากใบนี้นะครับ ต่อจากใบนี้นี่นี่นี่ต่อจากใบนี้นะครับงวดแล้วได้หกกับแปดหลักสิบสองสูตรชนนะครับงวดนี้มันเป็นอย่างนี้ท่านจะพลิกนี่ งวดนี้ได้สามตัวครับได้สองสี่แปด งวดนี้ได้สองสี่แปดนะถ้าชนอีกสูตรหนึ่งมันได้ รู้สึกว่าได้แปดตัวเดียวงวดแล้วชนได้ได้หกตัวเดียวนะเอออาจารย์ไม่สังหรณ์ใจเลยจริงๆมันชนหกตัวเดียวไปไป ไปเชื่อมั่นเลขดับเกินไปไง ไม่อันนี้เลยเลขดับไม่เอาแล้วทำให้แฝงนะครับนะมันชนเด่นต้องเอาเด่นไว้ก่อนเลยไปจับเก้าไงนี่ตัวหกนี่ไม่ได้เลงเลย ไม่ได้ไม่ได้เลงเลยไม่ได้วงเลยนะครับไม่ได้อยู่ตัวไม่ได้ออกตัวเลงด้วยนะครับ ไปดูแต้มด้วยล่ะแต้มมันไม่ให้เรื่องทั้งเรื่องวันนี้เป็นอย่างนี้ครับได้สองสี่ สองสี่แปดนะหลักสิบบนนะครับสองสี่แปด งวดที่แล้วได้หกกับแปดงวดนี้ได้สองสี่แปดงวดนี้ได้สามตัวมันจะได้สามตัวกับสองตัวท่านจะพิกเนี่ยมันจะได้สามตัวกับสองตัวหนึ่งตัว มีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวแค่นั้นน่ะงวดนี้ตกสามตัวนะงวดนี้ได้ สองสี่แปดได้สองสี่แปดหลักสิบ หลักหน่วยที่ได้ห้าตัวเดียวโคโลงวดนี้มันได้สองตัวท่านจะพิกเนี่ย นี่ไอ้สองศูนย์นั้น ไม่เอาแล้ว <laughs> ไอ้ไอ้ที่หลักหน่วยตัวเดียวตัวเดียว นะเพราะว่าเรานี่นี่งวดของเรานี่ทำนี่ได้ห้าตัวเดียวโคโลเลยมันก็มาห้านะโอ้เสียดายมากจริงๆได้หกตัวเดียวหลักสิบนะมันมันเอาอีกสูตรหนึ่งมัน สลับสูตรไม่ถูกอ่ะงวดที่แล้วนะครับนะมันก็เลยไป แต่ถูกอยู่แต่มันไม่ได้เลงไม่ได้เลงหกเลยงวดนี้ได้เจ็ดกับแปดนะครับหลักหน่วยนะงวดแล้วได้ห้าตัวเดียวบางทีบางทีมันก็ได้ตัวเดียวบางทีก็ได้สองตัวส่วนมากจะได้สองตัวกับหนึ่งตัวไหม พอไม่ได้หนึ่งตัวปุ๊บจะ ได้หนึ่งตัวสองครั้งแล้วงวดนี้มันต้องได้สองตัวงวดนี้ได้เจ็ดกับแปดหลักหน่วย หลักสิบสองสี่แปดอ้าวแปดแปดมาเปล่า <laughs> แปดแปดมาเปล่าถ้าจะไม่ยิกนี่แปดแปดแปดเจ็ดเนาะเออนี่ นะครับงวดที่แล้วได้ห้าตัวเดียวโคโลเลยงวดนี้ ได้เจ็ดกับแปดนะครับได้เจ็ดกับแปดนี่ยิงให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยหนึ่งกันยายนเนี่ยนะครับ สองเจ็ดสองแปดสี่เจ็ดสี่แปดแปดเจ็ดแปดแปดนะครับนะ ระหว่างนี้เนี่ยเลขมันจะออกคับช็อตหรือเปล่าไอ้สองเจ็ดสองแปดนี่ครับนะ งวดที่แล้วคนเล่นกันเยอะอั้นด้วยสองเจ็ดสองแปดนี่นะครับนะมันจะมาเตะตูดตามตูดหรือเปล่าท่านจะไปคิดนะ นี่งวดที่แล้วงวดแล้วหลักสิบได้สองสี่แปดนะ สอง งวดนี้ได้สองสี่แปดงวดที่แล้วได้หกกับแปดนะครับสูตรนี้แหละที่เหลือเนี่ยนอกนั้นเกลี้ยงไม่เข้าเลยมีสูตรนี้แหละที่เข้างวดที่แล้วท่านจะพลิกนะใครติดตามดูในช่อง YouTube เห็นดีนี่มีสูตรนี้แหละเข้าสิบหกชุดตรงๆเนี่ย เนี่ยสิบหกชุดตรงๆมีชุดนี้แหละเข้าท่านจะไปคลิก วันนี้ยิงให้แล้วนี่ไง สิบหกชุดตรงๆนี่ไง ไว้แล้วเนี่ยหกห้านี่ก็มายิงสิบหกชุดนี่วันนี้มันเป็นอันนี้อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะ นี่อันนี้อีกสูตรหนึ่งสิบหกชุดนี่ สิบหกชุด นะครับอันนี้อีกสูตรหนึ่ง อันนี้อีกสูตรหนึ่งนี่อันนี้อีกสูตรหนึ่งไอ้สูตรนี้มันได้หกกับแปดงวดนี้ได้สองสี่แปด นะ <coughs> ไอ้สิบหกชุดสูตรนี้มันได้ มันได้ตัวนี้ท่านจะพลิกได้ตัวนี้แต่ไม่ได้เขียนนะเดี๋ยวค่อยมาชนจริงๆมันถ้ามาชนสูตรนี้มันจะได้แปดตัวเดียว นะครับถ้าสองสี่แปดมาชนในตัวนี้ ได้แปดตัวเดียวถ้าแปดมาก็ดีไงแปดสองแปดสามแปดเจ็ดแปดแปด นะครับนะเออถ้าแปดมานะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะนี่มาพบกันหลังหวยออกว่าสูตรไหนเข้าบ้างผิดบ้างนะครับผิดเยอะเลยแหละ <laughs> ผิดเยอะเลยนะครับสูตรเลยนี่ งวดที่แล้วได้หกกับแปดนี่จำเอาเอาสูตรที่ที่ผ่านศึกว่าสอบผ่านจองหวนว่างั้นเนี่ยนะงวดนี้สูตรนี้งวดที่แล้วได้หกกับแปดงวดนี้ได้สองสี่แปดงวดนี้ได้สามตัวนะครับสองสี่แปด ถ้ามาชนใน มาชนตัวนี้มันจะได้แปดตัวเดียวโคโลเลยนะ นี่มาชนตัวนี้ได้แปดตัวเดียวแปดจะมาอีกหรือเปล่าแปดกับห้าก็มาอีกหรือเปล่างวดนี้แปดกับหกหรือแปดกับห้าสวนเก่าส่วนมากสังเกตดีๆมันจะมาสองตัวนะครับ มาสองตัวอยู่นะ พระเกจิก็บอกไว้แล้วอาจารย์ก็ลืมเลยนะที่ไปเรียนร่ำเรียนมาถ้าบอกถ้าหวยออกห้าศูนย์ศูนย์ห้าต่อไปให้ตามสามหกหกสามโอ้โหลืมลืมข้อนี้ลืมสนิทเลยท่านสั่งไว้เลยนะ มันจะออกตามนั้นเลยท่านบอก เดือนนี้ด้วยนะ โอ้ ท่านพระเกจิให้อุตส่าห์ให้มาแล้วนะนี่นะครับนะ วันนี้ลองไปดูนะครับ วันนี้ตรงๆหกชุดเองอ่ะหกชุดไม่มากมายนี่ นี่ให้หลังให้ก่อนเพื่อนเลยนะครับนะเดี๋ยวชุดเดียวก็เสียได้เดี๋ยว รอสรุปใกล้ๆดีกว่า <laughs> มันไวเกินไปนะครับชุดเดียวนี้มันเก้าห้านะ เออมันออกหกห้าไปนู่นนะครับนะ เออหวยลาวนะครับเขียนไม่ทันก็เอาตัวเด่นไปแล้วก็สี่กับเจ็ดนะครับเด่นสี่กับเจ็ดฟันเจ็ดนะ หมดสี่กับเจ็ดแรงพอๆกันแหละแต่ฟันเจ็ดให้นะหวยลาวนะถ้าใคร ลงทันอาจารย์เพิ่งมาถึงเหนื่อยอยู่นี่ยังไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ นะครับเนี่ย แค่นี้ก่อนนะครับนะแล้วเดี๋ยวจะพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามสูตรนะครับอันนี้สูตรที่ว่าสูตรไหนที่สอบผ่านบ้างเลยมาชี้แจงให้รู้นิดๆหน่อยๆนะครับนะ นะครับว่าสูตรไหนเข้าบ้างอันนี้งวดหน้านะครับงวดหน้าที่งวดที่แล้วเข้านะครับสูตรนี้นะ อ่าหลักหน่วยงวดที่แล้วนี่ไงอันนี้ที่ได้ห้าตัวเดียวก็เลยงวดนี้ได้เจ็ดกับแปดก็เลยประกบให้เลย สองสี่แปดประกบสองกับเจ็ดกับแปดนะครับนะแน่นี่ถ้าใครแคปไว้เลยครับเดี๋ยวลืมนะแคปไว้เลยท่านจะพิกเดี๋ยวท่านลืมนะนะเดี๋ยวท่านลืมนะครับลืมไว้ด้วยท้ายต้นๆอย่างเงี้ย แรกๆอย่างเงี้ยส่วนมากจะลืมกันด้วยนะ แค่นี้ก่อนครับขอให้กดกระดิ่งปิ๊งๆติดตามท่านจะได้ข้อมูลดีๆนะครับหวยลาวก็สี่กับเจ็ดนะครับงวดนี้เด่นมากนะครับขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ